สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เหมี่ยว ปวันรัตน์เผยพฤติกรรมจริงดาราก่อนถูกนางเอกสวนกลับ ย้อนกลับไปเป็นประเด็นร้อนแบบสุดๆเมื่อนักแสดงอย่างเหมี่ยว ปวันรัตน์เคยโพสต์เผยความจริงเบื้องหลังของดารานิสัยที่ไม่น่าประทับใจทั้งมาสายประจำไม่ท่องบทขอกลับเร็วมีข้ออ้างไปทำธุระในวันถ่ายละครตลอดแต่กลับยังโด่งดังอยู่ในวงการโดยระบุว่าในกองถ่ายเราจะเจอนักแสดงที่ได้บทไปแล้วไม่ท่องไม่อ่านไม่เอามามาสายแล้วยังบอกว่ารถติดแต่คนอื่นที่มาทางเดียวกันไม่ติดไม่ชอบเสื้อผ้าอยากใส่ชุดคนอื่นชุดคนอื่นดูสวยกว่า character ตัวละครเป็นไงไม่รู้ไม่สนเพราะไม่อ่านบทอยากแต่งตัวสวยๆหล่อๆตีความบทแบบเอาตัวเองเป็นหลักถ้าตัวละครทำอะไรขัดกับนิสัยตัวเองจะไม่เล่นบอกว่ามันขัดไม่เชื่อขอแก้บทตอนซ้อมซ้อมไม่จริงพูดบทผ่านๆไม่เดินไม่นั่งจริงบอกตอนเอาจริงค่อยทำพอเอาจริงทำไม่ได้เพราะซ้อมรัวๆก็ take แล้ว take อีกพอ take มากเหนื่อยบอกผู้กำกับว่าแก้ได้ป่ะแก้ตรงนี้เลยได้ป่ะทำไมไม่แก้เขาอยากตอบว่าแก้ไม่ได้เพราะเล่นไม่ดีทั้งซีนมีธุระยุ่งทุกวันถ่ายละครไปธนาคารไปหาหมอไปทำหน้าหมาไม่สบายต้องเฝ้าหมาขอกลับเร็วให้รีบถ่ายซีนตัวเองก่อนทีมงานต้องย้ายไฟย้ายกล้องเซตให้ตัวเองใหม่แต่พอถ่ายเสร็จคุยต่อไม่เห็นมันไปไหนจนเลิกกองแต่เขาและเธอเหล่านี้มักจะโด่งดังฟู่ฟ้ามีงานมากมายแต่คนที่มีวินัยตรงเวลาศึกษาบทจะนั่งเงียบๆรอเวลาให้ถึงตัวเองและท่องบทไปจากนั้นกลายเป็นประเด็นขึ้นมาเมื่อมหาอ่อนนภาพิธีกรชื่อดังนำเรื่องราวดังกล่าวมาขยี้ต่อฉันรู้แล้วมันเก่าแล้วเรื่องนี้ฉันเล่นด้วยเป็นผู้หญิงที่กำลังจะแต่งงานเดือนหน้าละครเรื่องอะไรนะที่ฉันเล่นด้วยทำให้หลายคนโฟกัสไปยังนางเอกสาวริต้าศรีริต้าเจนเซ่นที่เคยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่าไม่ใช่ริต้าไม่เคยมีปัญหากับพี่เหมี่ยวตอนริต้าเห็นพี่เหมี่ยวโพสต์ก็รีบถามเลยว่าหมายถึงใครสำหรับริต้าทว่าริต้าก็ว่าตรงๆได้เลยนะไม่ต้องเอาขึ้นสื่อออนไลน์ซึ่งพี่เหมี่ยวก็บอกว่าไม่ได้หมายถึงริต้าล่าสุดเพจชื่อดังได้ออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้ระบุว่ามีคนเข้ามาถามเยอะมากว่าที่เจ๊เหมี่ยว ปวันรัตน์โพสต์ถึงคือใครข่าวนั้นมันเก่ามากตั้งแต่ปี 2557 แล้วแม่และตอนนี้คนที่พาดพิงไปถึงศรีริต้าเจนเซ่นซึ่งน้องก็เคยออกมาตอบแล้วว่าไม่ใช่นางนางไม่เคยมีปัญหากับเจ๊เหมี่ยวและเจ๊แกก็บอกว่าไม่ได้หมายถึงริต้าข่าวเก่าอย่าเอามาถามอีกนะแม่แต่ถามว่ามีดาราที่มีพฤติกรรมแบบเจ๊เหมี่ยวโพสต์อยู่ไหมเพียบจ้าท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ